ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้วพี่น้องยายกะต่าใหญ่พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอันวันที่ยี่สิบสี่มีนาหกห้าพี่น้องอยากพาพี่น้องเข้าไปอีกแล้วไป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 เบิ่งนำกันพ่อใหญ่ว่าพ้อแล้วว่าซั่นไปไปไป
โอ้ยต้องเคลียร์เด้
เห็ดกำลังออกพี่น้อง
ดอกหน่อย
ดอกน้อยๆตะปอแตะแปะดอกน้อยหลายก็เสียดายมันเอาไว้เนาะเอาไว้ซะนี่พี่น้องจ้ามาเบิ่งมาเบิ่งนำกันโอ้ยดอกแรกแหกมันเลยพี่น้องว่าแต่เห็ดบ่ออกมาส่องเบิ่งเห็ดกำลังเริ่มออกจ้ะพี่น้อง
สาม
มาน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 ไปไปไปคอยหาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแน่เบิ่งแน่ดอกมันพี่น้องกำลังออกกำลังออกจ้า
ไอ้หาเจ้าคือเถียง เป็นหยัง
กำลังออกเอ้าพอเอาได้ก็เอาก่อนเนาะพี่น้องจักสิได้มาอีกบ่มื้อใหม่บ่ได้ฮู้คือกันโอ้ยงามๆพี่น้องสุดยอดเลยจ้าเดี๋ยวไปตองแต่หมู่บ้านพี่น้องบ่ได้เปลี่ยน <laughs> โอ้ยมันๆพี่น้องงามๆจ้ะพี่น้องเห็นคือกันบ่เห็นกำลังสิออกพี่น้องจ้ะเป็นเสื้อขึ้นเต็มนึงทางพุ่นก็มีคือกันแม่พี่น้องพี่ขาวๆพ้อเห็ดผึ้งแหย่ดอกนึงพี่น้องกำลังพอดีแกงเลยจ้า
ไข่น้อย
ได้ไข่น้อย
มันมีไข่น้อยมันไข่ใหญ่มันเห็นอยู่
<laughs> ไปทางใดอีกเนาะบาดนี้ปาดพี่น้องจ้ะย่างเขามาพอพอดีปูดดิโถมาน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 พี่น้องดอกงามงามนี่เกือบเกือบสายพี่น้องเกือบสายบานเฒ่าแล้วโอ้ยบานแห้งแล้วพี่น้องผมเบิ่งแน่สี่ดอกจ้ามันมานมันมานพี่น้องพุ่นน่ะเห็ดเผิ่งข้ามแกงแซ่บปานยังเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอดใส่ตากันพี่น้องใส่ตาก่อนเอากระตามาใส่ใกล้ๆป๊าดติโถพี่น้องสิได้เป็นดอกแกงบ่แม่นสิเปื่อยไปนำน้ำเบิดบ่พอดีแค่ผู้เฒ่าเนาะไปแกงให้ทวดอยู่เรือนสดร้อนๆบ่เนาะพี่น้องเนาะทวดอยู่เรือนก็อายุเก้าสิบกว่าปีแล้วพี่น้องพอดีแขวผู้เฒ่าหน่อเขืองพี่น้องเอาไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆจ้ะได้เผิงหวานดอกนี่พี่น้องว่าสิย่างลัดไปหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่เล่าพ่อเฮ็ดเผิงขมออกใหม่อันตัวพ่อเมื่อวานนั่นล่ะพี่น้องมันดังดอกน้อยอยู่มื้อนี้มันก็เริ่มใหญ่ละเบิ่งแหน่งามๆเลยจ้ะป๊าดพี่น้องมาหมานเฮ็ดบดดินบัดนี้ เห็ดบดดินงามๆเลยจ้ะกำลังพอดีแกงเลยแหม มึงแน่ดอกเพิ่น ป๊าดติโถ เป็นหมู่เลยจ้ะ อุ้ยหมานแล้วนี่ของแซ่บไปเด้อจ้ะนี่เห็ดบดดินนี่แหม หักเอาหักเอาพี่น้อง ป๊าดเก็บกองไว้ก่อนเนาะ เก็บกองไว้ก่อนจ้ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดอันนึงมันไหวกับเห็ดอันใหม่ก็เพิ่มขึ้นมาแน่อยู่จ้ะแต่ว่าก็ ยังอยากห่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทางพี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมาแย่งนำกันพี่น้องอุ้ยกำลังงามเลยเมื่อวานนี้ พ่อใหญ่เราพามาหาเห็ดแล้วก็ได้เห็ด บดดินนี่ล่ะแต่ว่าเก็บมาแต่แปลวใดก็บ่ฮู้คือกัน มึงเนี่ยอุ้ยขายาวสูงหลวงอุ้ย แต่แซ่บ บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นเห็ดบักอื้อพี่น้อง เห็ดบักอื้อเพิ่นว่าอุ้ยขายาวดีคักพี่น้องจ๋า มึงเนี่ย ใส่ล่ะดอกหนึ่งทั้งพี่พี่น้อง อืม โอ้ยดอกกำลังออก พอได้เลี่ยมอยู่พี่น้องจ้ะ พอได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง เป็นหมู่กันไปเนาะพี่น้องเนาะ น่ะเห็นบ่ดอกเห็ด อยู่ทางหลังอีกบ่คือจังแนมเห็นอยู่พี่น้อง ใช่เนาะอยู่แปลวใดเนาะ พี่พี่พี่ โอ้คันพอเห็ดกับม่วนแนวนี้ล่ะจ้ะ ผู้ใดเป็นพี่บ่าป่า พี่ใหญ่กับตาใหญ่บ่คันมาป่านี่ม่วนม่วนพี่น้อง บ่กินข้าวก็ได้แหม บ่ได้นอนเบิดคืนมาหาเห็ดก็ยังได้เลยแหม จักสิว่าส่ำใดจ้ะ อันยายกับตาใหญ่ก็มีภารกิจหลายอย่างเนาะ เทิงเลี้ยงงัวแหน่เฮ็ดขนมขายแหน่ ภารกิจเบิ่งดูแลผู้เฒ่าแหน่พี่น้อง ช่วงใด มีโอกาสมาก็อยากมาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย พอได้เก็บได้กำอยู่พี่น้องจ้า เบิ่งนำกัน เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เห็ดแซ่บเลยเด้นี่พี่พี่ มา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 เก็บนำกัน โอ้ยว่าสิไปอัน เก็บเห็ดอันนั้นนำพ่อใหญ่ กองไปก่อนจ้ะมามามาพี่บาดนี้ ว่าสิไปเก็บเห็ดเผิงขม ออกไม้นำพ่อใหญ่ ย่างมาลัดมาหนีมาพ้อเห็ด บดดินพอดีพี่น้องโอ้ยแกงแซ่บบักคักเลยเด้นี่ หนึ่งจำแจ่วก็แซ่บเด้อพี่น้อง หาว่าไป มึงเนี่ย ใช่ล่ะ แนมมาคือจังเห็นอยู่ โอ้ยหมานหมานหมานพี่น้อง แต่แต่เห็ดบดดินก็ยอมเด้อมื้อนี้ คักบ่ โอ้ยกำลังพอดีแกงพอดีกินเลยพี่น้องเอ้ยหมานหมานหมาน เอาไปกองสมุนเพิ่นก่อนจ้ะ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง เห็นอยู่เด้ บัดยามสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักอยู่แต่ใดบาดนี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนจ้ะโอ้ยพุ่นพี่พี่พี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ยดอกกำลังงามเลยโอ้ยพอดีแกงเลยจ้ะ สำพ่อพ่อใหญ่เพิ่นได้หมู่บักใหญ่หนึ่งเมื่อวานเนาะ มันก็เป็นจังซี่นี่เอง ตะเอ๊ะสองดอกพี่น้อง งามๆเลย หมู่ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เพิ่นหางบ่เป็นเหงาเนาะจ้ะ เห็ดป่านี่บ่คือเห็ดทั้งภูเนาะเห็ดทั้งภูเพิ่นก็ดอกใหญ่ออกเป็นเหงาเนาะจ้ะเห็ดบดดินเพิ่น สีก็แตกต่างเพี้ยนกันไปแน่ตามพื้นที่ ตามอากาศเนาะจ้ะ พุ่นพุ่นเห็นเห็ดหยังเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันไปเห็ดหยังวะ เห็ดเผิงเขาเห็ดเผิงแดงหน่อยบ่พี่น้อง พี่ดอกหนึ่งจ้ะ ใส่ล่ะ เห็ดบดดินพี่น้อง มันสิออกหมู่ใหญ่ไปลามไปฮอดไสเนาะโอ้พุ่นดอกหนึ่งจ้ะเห็ดเผิงแดงได้พาไปเก็บจ้ะ พี่ เอาได้บ่ล่ะ เสร็จละเห็ดบดดินแนมเห็นอยู่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ทางใดล่ะบัดนี้โอ้ยเสียใจพี่น้องจ้ะหาก่อน พี่ ใบไม้บางใบเดียวก็แนมบ่เห็นล่ะพี่น้องว่าเรื่องเห็ดก็ได้ พี่อีกสองดอก งามๆเลยจ้ะโอ้ยอยู่วางข้างกระตานี่หลายดอกตัวนี่พี่น้อง เอาใส่กระตาก่อนจ้ะ กระตาก็ล่มเกือบล่มแล้ว อืมเอาตัวนี้ใส่กระตาพี่น้อง มาพี่บาดนี้ เป็นจังซี่โลดได้ดอกเห็ดนี่คันเฮาเห็นนี่บ่เก็บเอานี่เสียโลด เป็นตาหน่ายคือหยังนี่พี่น้อง <laughs> ว่าพื้นเห็ดได้บาดนี้ <laughs> ไปถือกระตาไปเก็บเห็ดทั้งพุ่นพี่น้อง ตัวที่เฮา เก็บกองไว้จ้ะ ไปเบิ่งนำกันเบิ่งสิได้เห็ดหมู่นี่หลายปานใดจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้อง เห็ดบดดินแกงแซ่บเป็นตาหน่าย พี่น้อง มามาพี่บาด มาถือกระตามานำกันมา มาเอาเห็ดใส่กระตาพี่น้อง พุ่นนะฮึดจิโถ งามคัก เก็บใส่ตาเก็บใส่ตาพี่น้อง โอ้ย เห็ดออกบ่ออกก็มาเบิ่ง เห็นมันหูอย่าให้ไผตัวได้แม่นบ่พี่น้อง <laughs> พอนำพี่บ่าเฮ็ดก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอยู่ซองบ่ติดตัว มาเก็บนำกันไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายกับตายายแม่เด้อพี่น้องเด้อบุสุผู้สุคน พี่ เอาถึงหมดละพี่น้อง ไปบ่ฮอด แม่นหยังล่ะคือเป็นจังซี่บาดนี้ดอกเห็ดก็ได้ หมู่ใหญ่ดีอยู่พี่น้อง งามซ้ำ งามงามงามโอ้ย ถึกใจปัญญัง ผุ่นพ่อใหญ่กับพ่อเฮ็ด ผึ่งขมจ้า ทางนี้ยายกะต่าใหญ่กับพ่อเฮ็ด คือกัน เดี๋ยวสิไปถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งคือกันอยู่จ้าเฮ็ดผึ่งขม ดอกน้อยๆมันก็ขมแห้งก็ได้จ้ะ มันดอกใหญ่เนี่ยมันเป็นความบ่ขมปานใด เฮ็ดผึ่งขมนี่ก็ดี ผู้มักก็มักมักเนาะ อันยายกะต่าใหญ่ก็กินขมบ่ได้ดอกจ้ะแต่ว่าหากมักหามาเก็บแหม นี่มาเบิ่งมาเบิ่งโอ้ยดอกนี้ขึ้นราแล้ว แม่งเอาได้บ่ แต่ว่าขึ้นราก็บ่ค่อยดีเด้พี่น้องเฮ็ดขึ้นราก็อย่าเอาเด้อบางทีมันอาจสิมีสารพิษอิหยังก็ได้คันว่าเฮ็ดกินได้ก็ดีเอาไว้เป็นเสื้อซะเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มเห็นห่างๆแน่ละพี่น้อง สองดอก สามดอกสี่ดอก โอ้บ่แม่นห่างแล้วพี่น้องก็พอได้เก็บได้กำอยู่จ้ะหมู่ใหญ่ดีขนาดเลย แกงแต่เพิ่นก็ได้เลยจ้ะได้หลายอยู่ แฮงย่างหาแฮงพ้อพี่น้อง สิได้ไปทางอื่นบ่ล่ะนี่ฮึ ก็มาแถวนี้บ่พอเด้พี่น้องเบิ่งแหน่พ่อใหญ่เราเก็บกองไว้แล้วเอาบ่เบิดแต่ว่าตัวพ่อใหญ่เสียแล้วจะไปอยู่แจใดใกล้ๆแถวนี้ล่ะพี่น้อง มันแม่นเห็ดผึ้งขมอยู่บ่พี่น้องนี่มันเห็ดผึ้งหวานตัวนี้ มันออกซ้ำอีกบ่ โอ้ย เสียดายดอกน้อยๆแม่พ่อใหญ่เราเตะตัวนี้ ใหญ่แล้วว่าพ่อเห็ดผึ้งขมแล้วว่ามันเป็นเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานเด้นี่ มันออกไปแล้วรอบนึง ออกอีกว่าเห็ดผึ้งหวานคักๆล่ะพี่น้องนี่ เพื่อนเดียวก็ใหญ่เนาะพี่น้องเมื่อวานยายกะต่าใหญ่ก็มาแปลวนี่อยู่ได้ย่างจนเมื่อยก็บ่ได้เห็ด ได้ดอกเฒ่าๆถ่ายพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะจ้ะเพิ่นละออกซ้อนอยู่นี่เนาะโอ้ยเบิ่งแหน่ดอกเห็ดแหม งามๆอีกดอกจ้ะ แสดงว่าเห็ดผึ้งหวานนี่เพิ่นออกซ้ำสองเทื่อล่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ขาตันๆ อุ้ยงามคัก เห็ดกำลังออกพี่น้อง ดอกน้อยๆเพิ่น เห็ดผึ้งแดง ย่างขามหัวไปแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ละถ่วงเอ้าย่างขามไปหยังแล้ววะ เบิ่งแน่ล่ะเดี๋ยวพ่อแกงแล้วเด้อ ผุ่นพ่อใหญ่เราเห็นไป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 เบิ่งนำพ่อใหญ่ ไปไปไปสิพาไปพี่น้อง เราสิพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งพ่อใหญ่ละพอแล้วไปย่างย่าง ใส่ละพ่อใหญ่อยู่ไส เอาเก็บใส่กระต่ายให้แน่ อุ้ยดอกบางงามเอาเก็บให้แน่เก็บให้แน่ใส่ละใส่ละพุ่นน่ะโอ้ยเห็ดเผิงข้ามตัวนั้น เผิงข้ามดอกหนึง
เฮ็ดผลงานต้น
โอ้ยเห็ดเผิงเห็ดเผิงเหลือง
อ๋อ
เห็ดเผิงท่ามตัวนี้เห็ดเผิง เห็ดเผิงหยังล่ะพี่น้อง
คือดอกไงครับ
อุ้ยโอ้ยเห็ดเผิงเข่า งามคักพี่น้อง
ดอกงามหาบ่
งาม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 พ่อใหญ่ละพ่อ เห็ดบดดินอีกแล้วจ้า แต่เห็ดบดดินก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง มาพ้ออีกหมู่หนึ่งจ้ะ หลังจากไปหาพ่อใหญ่มา พ่อใหญ่เพิ่นว่า พ้อเห็ดเผิงขมเพิ่นว่าก็เลยเก็บ คันฮู้ว่าเป็นเห็ดเผิงหวานสิจงไว้อยู่เนาะพี่น้องเนาะให้มันใหญ่เสียดายเนาะ ตะเอ เห็ดเผิงแดงหน่อยพี่น้อง อีกดอกกำลังนุ่มๆจ้ะตุ่มๆ นี่ ยาลียาลี เห็นคือเก่า เห็ดเผิงหยังเนาะพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยจ้า <laughs> เอาบ่ได้เพิ่งดอกพี่บานเอาได้บ่ เห็ดเผิงเขา เฒ่าทิ่มเบิดจ้ะเอาบ่ได้ เป็นเสื้อเนาะ เอานี่เด้เป็นจังไดจ้ะ อ้าวใส่ได้ใส่ได้จ้ะ เห็ดเผิงท่ามจ้ะ ทางในเป็นเห็ดเผิงขาลายพี่น้อง พาไปเอา มันนุ่มหรือมันเถามันนุ่มอยู่เด้จ้ะ นั่นดอกนุ่มๆอยู่ใส่หมู่เพิ่นเนาะนี่เนาะหาก่อนจ้ะ เห็ดเผิงกระดอกน้อยๆแตกๆ เห็ดไข่หลังเขียวพี่น้อง แม่นบ่เห็ดไข่เห็ด บ่แม่นหลังเขียวเด้อนี่ เห็ดไข่โพน หอมๆเลยจ้ะ ป่านี่ เห็ดขาวดินกำลังเริ่มเห็นพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่จ้ะ ผุนดอกหนึ่งตุ่มๆมันได้พาไปเอาข้างพุ่นจ้ะ ดอกตูมหน่อยหนึง โอ้ยหักจ่อยพี่น้อง เห็นมันก็เริ่มว่ายเนาะพี่น้องเนาะนี่ละเห็ดเฮามื้อนี้จ้ะ ก็ได้พ่อแกงได้แกงใหญ่อยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ ได้เครื่องกระต่ายใหญ่อยู่ไปว่าสิมาหารถพี่น้องย่างมาตำ เห็ดเพิงบาน เปิงเคิงดอกหนึงจ้ะ เป็นไดบานหมานบ่สิเมื่อก็ยังหมานอยู่พี่น้อง เห็ดเพิงเขา ออกดอกเนาะเอาน้อยน้อย อ่ะอีกดอกจ้ะ เห็ดห้างมื้อนี้พี่น้องกระต่ายใหญ่ก็เกือบเต็มอยู่จ้ะไปเดี๋ยวเวลากลับบ้านกลับซ่องแล้วไปหาแกงเห็ดกินก่อนพี่น้องขอบคุณที่หลายเด้อจ้ะที่ติดตามยายกระต่ายใหญ่ยังเป็นกำลังแรงใจเบิ่งแย่งซองเบิ่งกันอยู่เด้อจ้าเด้อเอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ